นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อันมนุษย์ ชายนารี ที่รูปงาม ถ้าแม้นสามมารยาท อันงามสม คงไม่มี ชายหญิงดี ที่ภิรมย์ มีแต่ชม เล่นพลาง แล้วร้างเอ่ย เจริญสุขเจริญพร ผู้ที่สนใจ ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขณะที่อาตมาพูดอยู่นี้ ฝนกำลังจะตก คืออากาศครึ้ม สองสามวันแล้ว ฝนมาแต่ต้นปี โยมในบ้านนี้ บอกฝนปีนี้ไม่แล้ง อาตมาสังเกตดู ฝนจะตกเป็นระยะระยะ โดยที่ อากาศไม่ร้อนเท่าที่ควร ถือว่าโยมที่เกิดมาก่อน คงจะเดา วันเดือนปีที่สังเกตมา เอามาพูด ตรงคำที่เขาพูด คนที่เกิดก่อน พิจารณาดู ไม่ว่าอะไร ที่เราได้อาศัย ฝนฟ้าหรือพืชพันธุ์ธัญญาหาร ปีไหนของอะไร จะมีราคา ของอะไรไม่มีราคา คนโบราณเดาออก ดังนั้นคนที่เดาออก หรือดูออก ได้เปรียบการทำมาหากิน กว่าคนอื่น ที่ไม่รู้อะไรเสียเลย ถือว่าเป็นปัญญาของชาวบ้าน ที่มีสติพิจารณา ในแต่ละปีในแต่ละเดือน จะดูออก คาดเดาออก เป็นปัญญาโบราณ ของคนเก่า คนท่านก็พิจารณาดูออก อย่างเช่นอาตมาภาพ ได้กล่าวคำกลอนไว้ เบื้องต้นนั้นว่า อันมนุษย์ชายนารีที่รูปงาม เมื่อเห็นบุตรหลานเกิดมา พิจารณาดูหน้า แขนขา สวดทรงองค์เอว ว่าคนนี้ โตขึ้นรูปร่างหน้าตารอสวย คนโบราณดูลูกดูหลาน ดูข้างในอีกด้วยว่า ตระกูล ลูกหลานนั้นลูกหลานนี่ โตขึ้นจะมีนิสัยใจคอดี ดูตระกูล ของคนนั้น เป็นไปตามตระกูล เช่นตระกูลผู้ดี มีมารยาท คล้ายว่างาม ข้างนอกงามทั้งข้างใน รวมไปถึงนิสัยใจคอ เรียกว่า มารยาทเป็นทรัพย์ของผู้ดี บางครั้งเป็นคนที่ไม่ได้ฝึก ไม่ได้อบรมก็จะกระโตกกระตาก ถ้าเป็นคนบ้านนอก พูดว่า เป็นคนที่ไม่มีสัมมาคารวะ อยากจะพูดอะไร อยากจะทำอะไร ก็กระโตกกระตาก ถ้าคนรูปงาม มีมารยาท ถือว่ามีเสน่ห์ ในการเป็นอยู่ของบุคคลคนนั้น เพราะว่า ได้เปรียบทั้งรูปร่างหน้าตาก็งาม ทั้งนิสัยใจคอมารยาทก็ดี ทั้งข้างนอกงามทั้งข้างใน แต่ตรงกันข้าม ถ้ารูปงามภายนอก แต่นิสัยใจคอ เป็นคนที่มักโกรธฉุนเฉียว เอาแต่ใจ เอาแต่อารมณ์ บุคคลคนนั้น ไม่มีเสน่ห์ เขาพูดว่า ภายในไม่มีธรรมะอะไรเลย มีแต่โมโห เข้ากับใครก็ไม่ได้ หรือจะเป็นคนที่ ถากถาง โดยถือว่าตัวเอง เป็นคนที่รูปงาม เลยถือเอารูปของตน เที่ยวดูหมิ่นดูแคลน ดูถูกเหยียดหยาม รูปของคนอื่น ว่าขี้เร คนเช่นนี้ก็มีนะ ในวงสังคม เพราะคนปัจจุบันนี้ ไม่ค่อยจะเรียน รู้หลักเป็นผู้ดีสักเท่าไหร่ เพราะเป็นโลกยุคใหม่ โดยที่ ไม่เอาธรรมะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประพฤติปฏิบัติ แค่ยกย่องนิยมชมเชยกัน ต่อหน้า เพื่อหวังผลประโยชน์ของกันและกัน โดยที่จริงๆแล้ว ไม่ได้เอาหลักธรรมที่ประพฤติปฏิบัติ ให้เป็นนิสัย ติดสันดานไปตลอดชาติตลอดภพ อันนั้นก็ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไร ส่วนมากจะเอาธรรมที่ ไม่ดี ดังนั้นคนสมัยนี้ เมื่อคบกันไม่อยู่นาน ร่างราจากกันไป เพราะว่ามีแต่ร่างกายที่งามสม คนเห็น ชมเล่นพลาง แล้วร่างเลยไป ดังที่มักสีว่า มีแต่ชม เล่นพลาง แล้วร่างเอ่ย ให้พิจารณานะ บางคนสังเกตดูก็ได้ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย บางคนหน้าตาดี แต่ไม่มีสามี ไม่มีภรรยา ให้ไปพิจารณาดูตัวเอง เป็นคนเย่อหยิ่งยโสหรือเปล่า เลือกคบคน เลือกคนประเภทนี้ ถึงจะมั่งมีสีสุข มีทรัพย์เป็นล้าน รูปไม่สวย ก็ไม่ค่อยเข้าใกล้เขา เพราะถือตัวเอง เป็นคนที่สวยเป็นคนที่หล่อ เลือกคบคน เลือกจีบคน เลยทำให้ตน ขึ้นคานได้เหมือนกัน เรื่องการหาสามีภรรยา แต่ อาตมาพิจารณาดู คนหน้าตาดี ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย รูปสวยรูปงามกันทั้งคู่ เมื่อเป็นสามีภรรยา ลูกหลานที่ออกมา ไม่ค่อยจะสวยค่อยจะหล่อ เท่าพ่อแม่ ที่เห็นมี ที่สวยที่หล่อ มีลูกหลาน เห็นแต่ คนรูปหล่อ ได้ผู้หญิงที่หน้าตาไม่ค่อยจะดี หรือผู้หญิงที่หน้าตาดี ได้สามีไม่ค่อยรูปหล่อ แต่ว่าบุตรหลานออกมานี่ จะหน้าตาหล่อหล่อ เหลาเหลาสวยสวยกันทั้งนั้น อันนี้อาตมาพิจารณาดูนะ จะพูดไป ไม่ค่อยจะเป็นคู่สร้างคู่สมสักเท่าไหร่ เพราะว่าบางครั้ง ผู้หญิงหน้าตาสวย แต่ผู้ชายหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่คือไม่หล่อนั่นเอง ที่เป็นดังนี้ คงจะ สืบทอดมาตั้งแต่ขุนช้างขุนแผน คงจะว่าได้ ที่ขุนช้าง ไปล่อหลอกเอานางวันทอง มาเป็นภรรยาได้ เพราะว่าใช้เล่ห์เหลี่ยม บางคนก็อาจจะเป็นได้ คนขี้เหร่ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล ไปหลอกไปต้ม โดยที่หาผู้หญิงสวย มาเป็นภรรยาก็มีนะ อันนี้เห็นมากับตา เขาจะเป็นคนที่ ฝีปากดี โดยเฉพาะจีบผู้หญิง มีคารมคมคาย จะมีแฟนหลายคน เพราะมีเล่ห์มีเหลี่ยมในการจีบผู้หญิง กล้าทุ่มเท มีเงินมีทองมีสร้อย กล้าทุ่มเทผู้หญิง ผู้หญิงหูเบาเชื่อคนง่าย คิดในใจว่า ถ้าเราได้กับคนนี้ คงจะรวย เขาเป็นคนรวย คิดอย่างนี้ก็มี ทั้งทั้งที่คนที่อาตมาว่านี่ อยู่เพิงเพิง เป็นเพิงหมาแหงนอีกต่างหาก ไปทำมาหากินอยู่ที่กรุงเทพ เขาได้แฟนดี มาบ้านคือหน้าตาดีนั่นเอง พอมาเห็นบ้าน ก็อยู่วันสองวันก็จากไป อันนี้อาตมาเห็น ครั้งหนึ่งเขา
มาขอบวชกับอาตมา
เอาไปบวชอยู่ประมาณเจ็ดวัน ไปบิณฑบาต บอกโยมว่า ลางานมาบวช เพราะเป็นคนหน้าตาดี บอกว่าเป็นนายร้อยมาบวช เพื่อปฏิบัติธรรม เขาบิณฑบาต ได้อาหารมาก เพราะว่าพระที่วัดเป็นนายร้อยตำรวจ โยมก็ศรัทธา พากันใส่บาตร
โยมพูดกับอาตมา
วัดเรานี่ดีเนาะ มีพระนายร้อยมาบวช ปฏิบัติธรรม อาตมาก็ ยังไม่รู้ว่าพระองค์ไหนเป็นนายร้อย องค์ไหนเป็นนายร้อยมาบวช ก็องค์อยู่กับอาจารย์ที่อาจารย์เอาไปบวชไง อาตมาก็เออ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร เพราะว่าก็รู้ประวัติเขาดี เขานี่เป็นคนขี้โม้ ญาติโยมก็ศรัทธา เขาไปบ้านมา ไปบ้านมาบ้านก็อยู่ไกลกับวัด ขากลับมา เขามานั่งที่ศาลา จะเข้าไปยังวัดที่อาตมาอยู่ หน้าตาเขาก็ดี มีหมอผู้หญิงกับลูกสาว ก็ลงมาถาม คงจะคุยกัน โยมผู้หญิงเอารถมาส่งถึงที่วัด คงจะคุยกันบนรถว่านายร้อยมาบวช วันหลังมาสึกออกไป สึกออกไปก็ได้ประมาณสักเจ็ดวัน โยมก็มาหา โยมหมอกับลูกสาว ขับรถมาซื้ออันโน้นซื้ออันนี้มาพะรุงพะรัง พอลงรถก็เข้ามาหาอาตมา ถามว่าพระนายร้อยที่ลางานมาบวชอยู่กุฏิไหนอาจารย์ เขาสึกไปแล้วโยม โยมไปรู้จักเขาที่ไหน อยู่ที่หน้าโรงพยาบาล ได้คุยกัน แล้วเอารถมาส่งวัด คงจะมาติดนายร้อย อาตมาคิดดูเลยว่า เอ โยมรู้จักเขาดีไหม ไม่รู้จักดีอาจารย์ เพราะว่าเขาพูดอย่างนั้น เขาลางานบวชเขาไม่ได้เป็นนายร้อยโยม เขาอยู่ข้างๆอาตมา ก็อยากจะบวชแก้บน เพราะว่าดวงไม่ค่อยจะดี บวชแค่สิบห้าวันเอง แล้วไปโกหกญาติโยมว่าเป็นนายร้อยมาบวช อาตมารู้จักดี อาตมาเป็นคนที่ใครอยากจะบวชก็บวชให้โยมไม่รู้ประวัติเขาดี โยมก็ไม่ได้ผิด มันผิดคนที่โกหกแหละโยม เขาไม่อยู่แล้ว โยมไปเถอะ เอาของโยมกลับคืนไปด้วย ไม่ต้องถวายอาตมาดอก เพราะอาตมาไม่ได้เป็นพระนายร้อย เขาเลยคล้ายว่าทรงจะอายหน่อย ก็เดินพาลูกสาวก้มหน้าขึ้นรถ แล้วกลับไป อันนี้ก็เพราะคารมนี่นะ คนที่หน้าตาดี และคารมสักหน่อยขี้โม้สักหน่อยเนี่ย ส่วนมากแล้ว ก็จะมีคนติด โดยไม่ได้รู้เบื้องหน้าเบื้องหลังเขาเท่าที่ควร ถือว่าเป็นคนหูเบาสักหน่อย ดังนั้นคนโบราณจึงเจาะหู ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย เอาอะไรถ่วงไว้ให้หูตึงๆหน่อย ไม่ใช่ว่าเจอปุ๊บ เขาพูดให้ฟังปั๊บ ก็เชื่อเขาปุ๊บไปกับเขา เสียเงินเสียทองเสียข้าวเสียของ หนำซ้ำยังเสียตัวด้วยนะ อันนี้เรื่องคบหาสมาคมกับมนุษย์ ดูให้รู้จริงๆ สืบให้รู้จริงๆ ดังที่อาตมา ได้ยกคำกลอนไว้ณเบื้องต้นนั้นว่า อันมนุษย์ ชายนารีที่รูปงาม ถ้าแม้นสามมารยาทอันงามสม คงไม่มี ชายหญิงดีที่ภิรมย์ มีแต่ชมเล่นพลางแล้วร้างเอ่ย ได้พูดมาพอสมควรแก่เวลา ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ เจริญพร